ก็สวัสดีนะจ๊ะนายจ้าวันนี้เรามาอยู่กับ ROV นะจ๊ะนายจ้าก็วันนี้เรามาเล่นลิเลียนาเลนกลางนะครับผมก็ ทีมตรงข้ามมีเอลสุวีล่าเรียวมะลิกเตอร์แล้วก็เอนโซทีมผมมีผมที่เป็นลิเลียแล้วก็มี ลาวิลแล้วก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงแล้วก็มีฟลอเรนติโนแล้วก็นาคอสกับเอ็กซ์นะครับผมกูจะตายแล้วครับกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูจะตายแล้ว ของเท่ ยังไม่ทันทำหาอะไรเลยจะตายแล้วนี่ โอ้ออกไปดูตัวละครแป๊บเดียวจะตายห่าแล้วเกือบอะ โอ้ย โป๊กไป ดึงโอ้โหตะแก๊กมีดึงจังหวะเมื่อกี้นะแบบตายแน่นอนนะบอกเลยแต่ไม่ตายนะพอดี โอ้ต้องขอไปนะถ้าผมเล่นไม่ช่ำนะเพราะว่าผมไม่ใช่ main mage นะครับผมแต่ก็พอเล่นได้แหละ ถึงจะเล่นไม่เก่งแต่ก็พอเล่นได้นะครับ โอเคปะ ทีมตรงข้ามอ๋อมีตัวดูดเลือดเป็นเรียวมะนะ เอนโซนี่ก็น่าจะดูดเลือดนะเราไม่ออกตัดเลือดแล้วกันกิน โอเค เอ้ย up skill ผิด ลงล่างก่อนนะ เราความจริง mage ไม่จำเป็นต้องเติมล่างอย่างเดียวก็ได้นะครับผมไปเติมบนบ้างก็ได้นะเอาจริงๆ แต่ผมอยากเติมล่าง ความคิดส่วนตัวอยากเติมล่าง โป๊กไปโป๊ะหนึ่งกระบวนท่า เอลสุถึงขั้นเจ็บถึงปานกลาง จุกเสียดแน่นท้องโอเคได้เวลาแปลงร่างเป็นหมาน้อยแล้ว เดี๋ยวไปรับเลน dark สักหน่อยแล้วกันนะครับ ไปเอา creep ไปเอา creep creep ฟรี creep ฟรีมับ creep ฟรีครับ creep ฟรี ไปละไปละโอเค ปับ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  combo ที่ผมใช้บ่อยๆนะคือเป็น แปลงร่างเป็นคนก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยแปลงร่างเป็น โอ้ my god เรียบร้อย หัวแตก ของเท่ หัวแตกเลย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหของเท่หัวแตกอย่างไวเอ้ยเลนล่างนี่มันศึกแย่งชิงมังกรโอ้โหแต่เราได้ Dark Slayer จบแล้ว โอเค โอ้เลนล่างเต็มระบบอะบอกเลย เรียบร้อยฮะ เต็มระบบครับเลนล่าง มีตัววิ่งมาไหม เราไม่อยากลงไปนะลงไปก็กลัวจะโดนดัก วีล่ามันก็จะดักเราแหละเชื่อไหมล่ะ เราก็จะดักมันมันก็จะดักเรา เอาอะต่างคนต่างดักกันไป ฝากด้วยฟอเรน ตายหรือเปล่าไม่รู้แต่ฝากด้วย ไม่ตายวะ เฮ้ยได้อยู่ จัดนี่ assist 2ตัว ถือว่าได้อยู่นะฮะ โอเคได้ ปูมานะปูเลนกลาง ตอนนี้การเงินของเราก็ค่อนข้างที่จะไม่น่าเกลียดนะก็ยังโอเคอยู่ ความจริงก็รวยๆไว้ก็ยิ่งดีนะ flicker ก่อน <laughs> กลัวเรียวมาทิ่ม <laughs> มีอะไรก็ใช้ไปเถอะครับอย่าพยายามไม่ห่วง skill มากนะพวก skill challenger อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ก็ใช้นะครับผม แต่เวลาจำเป็นนะไม่มีให้ใช้ ก็สวยไปนะ โป๊กไปหนึ่งที โอ้โหเต็มระบบ เจ้าน่ะปรารถนาสิ่งใด อำนาจชื่อเสียงหรือเงินทอง เมื่อกี้โป๊กไม่โดนวะถ้าโป๊กโดนน่าจะได้ กด skill ผิดขอโทษด้วย โอเคได้เลื่อนหลังป้อมพอดี แบบว่าของแท้เลยไอ้พวกเนี้ย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ เย็นๆใจเย็นๆเย็นๆเย็นดังสายน้ำที่หลั่งไหล เย็นปะ เย็นดังสายน้ำที่หลั่งไหล ครับป้อมเลยเหรอพี่เฮ้ยแก๊กมันปากแซบอะไรอ่ะ อะโถ แก๊กแม่งปากแซบอะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้แม่งวีล่าจ่ายกูหมดเลย ห้องแท้ โอ้โหแล้วมึงไฟกันอย่างแหลมควย ไปกันอย่างแหลมชิบหาย เดินย่างงี้อยากชนะ กูชิบะ เดินอย่างงี้อยากชนะ โอ้ไม่ตาย ไปแล้ว เคลียร์ให้แค่นี้แหละ เคลียร์ให้แค่นี้เว้ย มีใจเคลียร์ให้พวกมึงแค่นี้เข้าใจไหม ไปแล้วจู พี่ขออนุญาตเคลียร์ให้แค่นี้นะน้อง ล่างเว็บนึงว่ะ ไอ้บนว่ะ โอ้นาคอสนี่แม่งก็เอาทุกเว็บเลยว่ะ แบบว่าของเท่ แล้วกูจะเคลียร์กลางยังไงวะเนี่ย โอ้ยเกือบตายกู ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้ แตกไว้ในเกมเนี่ย เฮ้ยสวนวะสวนวะ เคลียร์ล่างก่อน เคลียร์ล่างเสร็จแล้ว โอ้ ทำ wave เข้าไป เคลียร์ wave เข้าไป แค่เราเคลียร์ wave เราก็จะมีตังค์ไป เดิมพันชีวิต มันคือการเดิมพันชีวิต มันคือการเดิมพันชีวิตเว้ย แค่เรามีตังค์เราจะไปเดิมพันชีวิต ชีวิตคือการเดิมพัน เข้าใจไหม โอ้โหยังจะโดนอีก ชีวิตคือการเดิมพัน ดึงมาสักตัวเถอะ โอ้โป๊กอย่างสวย นะช็อตนี้ โอ้จะตายห่าอยู่แล้ว วงไอ้นี่อย่างไกลอ่ะ มาได้อีกหนึ่งตัว ได้อีกหนึ่งตัว6-2ว่ะ มึงเอานี่ไปแดก โอ้ยยังไม่ตาย ของเท่ ฟอร์ติโนระบำเทพ เอื้อ เอ้ยลำไอ้ควายดอกว่าวโอ้โหของเท่มึงแตก โอ้โหเหมือนจะหล่อแล้วนะ แต่แห้งไว้ก่อน เหมือนจะหล่อแล้วแต่แห้งก่อนแต่ว่านี่ แห้งไว้ก่อน แบบว่าของแท้เลยอะ โดน เฮ้ยโดนจริงอะนะ แบบว่าของแท้ ของแท้จัดอะโอ้โหวีล่า โอ้โหไม่ได้เหรอวะ โอ้แม่งจะตายก็ไม่ตายกูไม่เข้าใจวะณจุดนี้ จะเข้าไปแลกซะหน่อย แม่งจะตุยก็ไม่ตุย กูตุยแทนเลย แล้วของแท้ ของแท้ของแท้แท้วะ ของแท้ เรียบร้อยล้างแตก ล้างแตก เฮ้ยในพุ่มอ่ะดึงมาดิโอ้โหในแค่ในอยู่ในพุ่มมึงยังดึงไม่โดน ทำอะไรกินวะ อยู่ในพุ่มมึงยังดึงไม่โดนเลยควย สวยโดนลาวิว <laughs> ไม่ได้โดนเราก็โชคดีไป โอ้ไม่โดนตะกี้วะ เช็คทุกพุ่มอ่ะบอกเลย เช็คทุกพุ่ม เช็คทุกพุ่มครับเช็คทุกพุ่ม นี่กูเช็คทุกพุ่มบอกเลย โอ้ย โดนกู โดนกู ตัวนี้ แบบช่ำชอง สุดๆ แบบช่ำชองสุดๆอะช็อตเนี้ยเหลืออะไรวะเรียวมะ เฮ้ยจังหวะนี้ อะไรอะเรียวมะ โอ้มึงมาทำชงทำช่ำนะไอเวน โดนกู ขอสักหนึ่งกระบวนท่า พี่ขอสักหนึ่งกระบวนท่านะน้อง โดนไปหนึ่งกระบวนท่าเรียวมะโทษฐานที่เอา Dark Slayer ทีมฆ่าก็ไป โดนไปหนึ่งกระบวนท่า ไม่มีว่ะ โล่งเฉย เช็คทุกพุ่มอ่ะ โอ้โหไม่โดนเนี่ย โดนกูเข้าไป โดนกูเข้าไป เอาอีกไหม เอาอีกป่ะ มีพวกเสียทรงอีกไหม โอ้โหดึงไม่โดน จบข่าว ได้มาหนึ่งตัวจังหวะนี้ ลูกบอลเกงกิ ได้ลูกบอลเกงกิมาหนึ่งตัว ปุ้งปังเลยเมื่อกี้ ชาร์จแล้วก็ตุ้มอะไรเมื่อกี้ แบบของแท้เลย พลังบอลเกงกิ เมื่อกี้สุดจัด โอ้โหนาคอสจังหวะนี้รอดหรือเปล่า ซิกแซกกันไป งานใหม่ไม่โดนนะจังหวะนี้นาคอสหลบออกมาได้ทัน แล้วมาดูเชิงกันต่อว่าจะไหวหรือเปล่านะจ๊ะแต่ตอนนี้ ชิวๆไปนะชิวๆชิวๆชิวๆกันไป โอ้ รอต่อไปนะจ๊ะ แล้วก็โป๊กเป๊กกันไปนะเดี๋ยวเราก็โป๊กเป๊กกันไป เดี๋ยวรอแก๊กดึงโดนเราก็โป๊กแก๊กดึงโดนเราก็โป๊กนะอย่าไปซีเรียสนะจ๊ะ แค่เราโป๊กเราก็ได้คิวละ ไปโดนวะนะฟลอเรนติโน ใครมาเปิดศึกแถวนี้โอ้โหเหี้ยกูตายละ ขอถอยก่อนนะ ศึกบางระกำ โอ้ยไม่ได้วะ ได้อยู่ตัวหนึ่ง อุ้ยเชี่ยโคตรแรงอ่ะ โอ้ไม่ทันเด็กไอ้เหี้ยเรียบร้อยของแท้ ของแท้ไม่ทันเด็ก แห้ง แห้งกันไป โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณดู ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ถึงมันจะแพ้ก็เถอะโอ้โหโอเคดาวไม่ลดนะ รอดไป รอดไปนะจะดาวไม่ลด โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าไปละ bye bye อู้ damage ตอนนี้ 32% เลยนะ ไปแล้วจุ๊บ